สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ ไอเซมรถซิ่งครับผม
อ่า
<laughs> คนหล่อคนเดิมคนดี
ที่ไม่มีแฟนมาอีกแล้วครับผม
<laughs> มาพาพ่อกับรถกระบะซิ่งครับ
จ้า
นะก็โทรเข้ามาสอบถามรายไอเสียมเอาแต่อีสูมาแท้จัดวีโก้นะแม่ขวัญใจวีโก้ก็มีนะนะก็จัดให้ครับพี่น้องมื่อนี้ข่าวแล้ว
เออวิโก้แชมป์ จ้า จ้า
นะวันนี้พ่อกับรถอีหยังครับ น้องนัทเสือ
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง จ้า
นะวีโก้ สองจุดห้า E Smart Cab ครับตัวรองท็อปปี
จ้า
สองพันสิบสอง นะนาแชมป์เด้อพี่น้องเด้อนะเปิดราคาพิเศษพร้อมกระโปรงแห้งครับน้องนัท
จ้า จ้า
นะออกรถจากบาทครับน้องนัท
ศูนย์บาทไปเล
<laughs> ดาวศูนย์บาทครับ
ย จ้า
และที่สำคัญครับผ่อนโคตรถูกครับพ่อพี่น้อง
โคตรถูกเลย
นะปีนี้ทั้งปีมีโปรซอยผ่อนพร้อมพี่น้อง
จ้า
นะผ่อนก็คือเพียงแค่
ห้าพันกับอีกหนึ่งร้อยบาทเด้อ
<laughs> ผ่อนห้าพันหนึ่ง
แม่นแล้ว
ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปีเลย
ไปดูรถเลยครับน้องนัท
จ้ะ
เอฟ ซี ว่าไงนะคอมเมนต์คอมเมนต์ใน YouTube ว่าไงนะ
ชอบบันไทยน้องนัทจีบน้องอ่านขอจีบน้องนัทเดบอบันไทยมันใหญ่อะนะ ใช่ไหมวะ ใช่ไหม เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกอยากจะเป็นแม่พันธุ์มากเลย
เออ เออ ไม่ก็ดีใจแล้วมี เอฟ ซี ชอบ เออ เราก็ดีใจ ดีก็เขาสร้างเฮา
เดี๋ยวนี้อวบขึ้น เอฟ ซีว่า
จ้ะ กินดีอยู่ดี ไอเซมเลี้ยงดี จ้ะบ่เคยให้น้องได้โอ๊ตได้อยากดอกพี่น้อง
มีแต่น้องมีแต่น้องเหมยคนลี่คนเดียวเลยจอยลงจอยลง
จ้ะ อันนั้นก็กินหลายแต่ว่าหักเพิ่นบ่อ้วน ไอ้เฮาน่ะอ้วนเอาอ้วนเอา
คนอื่นไม่ได้อ้วนอ้วน
จ้ะ
มีแต่น้องเหมยลี่เนี่ยจอยลงจอยลง ขาดสารอาหารเห็นยังไง
เอ้ยอันนั้นเขาเรียกหุ่นนางแบบ ไม่ใช่แบบเรานะ อันนี้ เดินบ่อย อ๋อเบิร์นบ่อย
อ้าววีโก้ดาวศูนย์บาท
จ้ะ
ผ่อนห้าพันหนึ่งครับพี่น้อง
มาเบิง
โอ้โหจมูก
มีจมูกไงพ่อมึงยังโดงเลย
นะเสริมดำ มีดังโดงพร้อมพี่น้อง
จ้ะ
ล้อที่ อี สามเจ็ดอันนี้เป็นล้อติดรถมือสองเด้อเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนแม็กแม็กของไม้ให้เลย นะล้อแม็กสามารถเลือกลายได้ บอกว่าจะเป็น ที สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี วัน
ฟรี
ซี ยี่แปด
ให้ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์
ฟรีเด้อ
เออเลือกมาเลย มาดูข้างในพี่น้องกระจกไฟฟ้า
ปีสิบสองคือยังไม่คักแท้
เซ็ต เปิดแคปได้พร้อมนะ วัดบูธพร้อมโอ้ยเกียร์
จ้ะ
เด็กไม่สองแสนหนึ่งพี่น้องไม่แค่
สายซิ่ง
สายซิ่ง
ท่อแซด
ขอแสนโอ้คำซีพร้อม
จ้ะ
คำซี เออไอเวลาพายายพาตาไปหาหมอหาหมอก็ระวังพี่น้อง
จ้ะ
ระวังหัวโขก
<laughs> อันเนาะ
น้องนัทถือโขกมาแล้ว
ถือโคกไปแล้วเดือนหนึ่ง เม็ดอาร์ตเรียงสวยจากลมลงลง
หลับไม่ได้เลยหัวโขกทันที
ขนาดเท่าโตหน่อยนะ
นะเหมาะเหมาะสำหรับเวลาขับคนเดียวหรือสองคนนะ
สันพี่เสมไปนั่งหลัง จ้ะ
เอาไว้ตากเสียผ้า ห้าวตากผ้าพอดีเลย
ห้ามตากผ้าทำไมต้องตากผ้าในรถทำอะไรในรถ
<laughs> ก็พกเสื้อผ้าไปไง
อ๋อ
เออก็
ไม่ไม่ได้ทำอะไรในรถ
ใช่นอนบ้านนั้นบ้างนอนบ้านนี้บ้าง
อ๋อ
<laughs>
ทำบ่อย เออ
เวลาเข้างานก็ปั๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้างานได้เลย
เห็ดบ่อยพี่น้อง
พอไทยทอสิ่งครับ ขอเหยียบหน่อยนึงด้วย <laughs> พุ่นท่อมันอยู่พุ่นไหมเหรอ
ท่ออยู่นี่
อ๋อโอเค
ท่อหน้าเผา
โอ้ท่อหนาเข้าป่ะ นะ
จ้ะ
สิ่งน้อยนึงนะขออนุญาตได้พี่น้องเด้อนะไอ้เถียมเหยียบมือแห้งดอกพอไอ้พอพี่น้อง เอฟ ซี ได้หัวมันทอแซด สองจุดห้า อี ครับพี่น้อง
รถคันนี้เกิดมาเพื่อวัยรุ่น
เกิดมาเพื่อวัยรุ่นเลยว่ะ
จ้ะ
<laughs> ท่อแซดเบิ้ลตัดสับระเบิดควันดำขโมงนะ
ขวัญใจพ่อเห็นพ่อเรียก
นี่ถ้าแบบอยู่แบบกลางกลางลานนะไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
จ้ะ จ้ะโอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
นะ
ใกล้ๆอยู่เนาะ
ไม่ถ้าไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเดี๋ยวถ้าอยู่หลังถนนนะเดี๋ยวพาน้องนัทเบิร์นให้ดูเลย
เออ นี่อันนี้ยังน้ำจิ้มนะเออน้ำจิ้ม เดี๋ยวมีหนักกว่านี้
เดิมหมดครับรถบ้านพี่น้อง โอ้ยดาวศูนย์บาทปีนี้ตลอดทั้งปีผ่อนห้าพันหนึ่งปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มที่แปดพันหกครับพี่น้อง นะรถบ้านบางเดิมทั้งคันเลย รับประกันหน่อยรับประกันหน่อยน้องนัท
รับประกันเลยคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคัสซีตัดต่อตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดรถมีปัญหารถผิดกฎหมายไม่มีเด้อมันเปิดยังใสหลายเสียม มันเปิดยังไง
เปิดล้อแล้ว
เอาเหรอ
มาของเครื่อง
ข้าแต่เว่า
ค่าเขินใน เอฟ ซี มาคอมเมนต์อยู่ใต้
ข้าแต่เขิน
YouTube นั่นแหละ
ก็เขินเป็นเด้อแต่ก็มักโยใจเอ่อดีใจที่มีคนมัก ดีใจดีใจ จ้ะ
นะเดิมหมดครับพี่น้องนะเพจไม่มีการถอดไม่มีการแกะร่องแก้มเดิมหมดทุกอย่างพี่น้อง ฝาโปงของโตโยต้าเดิมเครื่องแห้ง
เครื่องนิ่งบ่เยิ่ม
ไม่กิ๊กเลย
จ้ะ
คันหน้าคมชัดเจนครับพี่น้อง โอ้ยไม่แห้งไม่แห้ง รถบ้าน รถบ้านรถแต่งซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิดนะ
รถบ้านบางเดิม ของดีไม่ต้องเว่าหลาย
โบใหญ่
ไฟแรงเฟอร์ บันท้ายก็ใหญ่ด้วย
บ้านไทยใหญ่
บันท้ายรถ
ออกตัวที่สะบัด นะเหยียบให้สะบัดทันทีเลย
อะไร
ควันควัน
อ๋อ
ท้ายรถท้ายรถ
อ๋อ บ้านท้ายรถ
ท้ายรถ
โอเค ไม่ใช่บ้านท้ายคนนะ
อ้าววีโก้สีดำ Smart Cab แต่งซิ่งครับพี่น้องมาฟังราคาพิเศษไก่เสียงกับน้องนัทนะ
จ้า
เปิดราคาขายพิเศษจากบาทครับน้องนัทสึ
สี่แสนกับอีกสามหมื่นบาท
โอ้โหถึกแห้ง
ถือแข้ง
ถึกแห้งนะ
จ้า
แรงดีถึกแห้งนะ
คุ้มแน่นอนได้คันนี้ไป
และที่สำคัญครับนะใส่เงินดาวออกรถจากบาทครับน้องนัทสึ
ศูนย์บาทไปเลยพี่จ๋า
ดาวศูนย์บาทเลยพี่จ๋าเมื่อตั้งใส่ตังค์เลยบอช่วงนี้
จ้า บ่ต้องใส่ตังค์เก็บเงินไว้ เอาไว้ทำบุญรวมกับเฮา
เอ อ
จ้ะ
เก็บเงินไปแต่งเมีย
ไว้แต่งเมีย
เก็บเงินไปไปหาให้ผู้สาว
เอาไว้ถ้ากินเหล้า
<laughs> เมื่อนี้ไอเสียงกันน้องนัทให้ดาวศูนย์บาทพ่อ
จ้ะ
และที่สำคัญครับช่วงวิกฤตโควิดนี่ก็ให้ผ่อนตะเขือกพี่น้องช่วยผ่อนปีนี้ตลอดทั้งปีเอาไปผ่อนตะเขือกเพียงแค่
จ้า ห้าพันหนึ่งร้อยบาทจ้า
โอ้โหห้าพันหนึ่งครับปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพอไปพี่น้องจึงค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
แปดพันหกร้อยบาทเด้อ
โอ้โหแปดพันหกยังถืออยู่
ถึกอยู่
นะ
ว่าอยากจะให้ออกแดดร้ายมันสีดำ เดี๋ยวเอฟ
มา
ซี จะไม่ชอบ
นะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ที่ตกใจนะแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะอยากจะจองวิโก้คันงามคันนี้ผ่านออนไลน์เมื่อนี้ไอ้เสียงกับน้องนัทจัดโปรโมชั่นให้มาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
จ้ะ สุดยอดมาก
ถึงหน้าจอทางออนไลน์เลย
จ้ะ
นอนเปรออยู่บ้านครับบ่ต้องมานะเตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็รออยู่บ้านพุ่นละเดี๋ยวจะมีบริการไปเซ็นเอกสารให้ฮอดหน้าบ้าน
บ่ต้องมา จ้า
รถอนุมัติไปส่งรถฮอดหน้าบ้านให้ฟรี
จ้ะ
โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
บ่ต้องเลย
นะโปรโมชั่นรับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้จองมื่อนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรีจ้า
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลว
ให้ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรีจ้า
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิล สามารถ
อีกหนึ่งปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
สามพันห้าร้อย บาทนานถึงสิ้นปี
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพัน บาทจ้า
ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคันจ้า
อ่ะฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านสนใจที่จะจองรถกับเขานะครับน้องนัทเสือ
จ้า ฝาก เอฟ ซี ที่ถือใจเด้อรถคันนี้นะคะ วีโก้แชมป์นะคะ ทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะคะ กดเพิ่มเติมเอาแล้วก็ทักมาเลย ไอเซมน้องนัดล่อจองอยู่เด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาทนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปเลยหนึ่งตัว แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยจ้า
วีโก้แชมป์นาเบิ้ลตัดสับระเบิดดาวศูนย์บาท ผ่อนห้าพัน
ดำ ดำดุ